สวัสดีครับ ผมนักเดินทางหัวโกยโคยเสียกนะครับ วันนี้ผมอ่ะ จะมาแก้ไขนะครับกับข้อมูลของคันเบ็ดที่ให้ไปก่อนหน้านี้ครับ เอ่อก่อนหน้านี้ผม ให้ข้อมูลไปผิดครับ ขอให้ลืมในส่วนนั้นไปเลย นะครับ ให้ข้อมูลไปผิดมากๆนะครับ วันนี้ผมได้ข้อมูลมาใหม่นะครับ ผมพยายามค้นหาดู ในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นนะครับ ผมก็เพิ่งจะได้รู้นะครับว่าคันเบ็ด ยี่ห้อคันเบ็ดที่ผมเออไม่ใช่ยี่ห้อสิเออเป็นโมเดลนะครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่น เป็นรุ่นที่ผมให้ไปเนี่ยมันผิดรุ่นนะครับ ซึ่งไอ้ รุ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย ผมมีซองสองซองนะครับซองแท้มันสองซองนะครับ แล้วก็ตัวคันเบ็ดนะครับ เป็น Daiwa นะครับ อันนี้เป็น DAIWA KIZASHI นะครับ ถ้าใครเล่น Daiwa น่าจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น BESSAKU KISASHI นะครับ อืมส่วนคันเนี้ยอันเนี้ยผมก็ คือผมอ่ะยังไม่มั่นใจ ผมยังไม่ confirm นะ แต่ว่ามันคือคัน Kizashi นี่แหละ แต่ว่ามันเป็น ตัวไหนแค่นั้นเอง แต่ผมอ่ะ จับจับดูแล้วผมว่ามันคือ BESSAKU KIZASHI นี่แหละนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจ แต่อันนี้ผมมั่นใจเลยแหละว่ามันคือ BESSAKU KIZASHI ส่วนอันนี้คือคัน Kizashi นะครับ เออไอคัน Kizashi เนี่ยนะครับ ผม ไปดูราคามันแล้วแม่งราคา ตึงครับ ราคาสูงมากนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะให้แหล่งข้อมูลเอาไว้ทิ้งไว้ใน ในวิดีโอนะครับว่า ผมได้ข้อมูลมาซึ่งราคามันมันสูงจริงครับตัวนี้ แล้วของผมนี่ใหม่กิฟนะครับของผมใหม่มาก ผมยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นราคามันสูงเหมือนกันนะ คือถ้าตั้งราคาขายไปไม่รู้ใครจะเอาอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้ดูราคาเดิมมันก่อนนะครับ การตัดสินใจมันมีทั้งราคามือหนึ่งราคามือสองนะครับ แต่ของผมนี่ใหม่มากนะครับ ใหม่แบบไม่รู้จะใหม่ยังไงครับ ใหม่โคตรๆเดี๋ยวเอาถ่ายใกล้ๆดีกว่า ไม่มีแบบริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ คัน Kizashi นะครับยี่สิบเอ็ดชากุนะครับ นะครับคันนี้เลยนะครับ ครับ สวยงาม ส่วนอันนี้เป็น BESSAKU KIZASHI ครับ อันนี้ก็ สวยครับ อันนี้เป็นเป็นคันเรียวเล็กนะครับ เหมาะสำหรับเล่น อ ปลาคราฟ and um, fresh water fish นะครับพวกนี้ พวกนี้เล่นได้นะครับแต่อันเนี้ยเป็น ก็น่าจะได้เหมือนกันนะฮะพวกนี้มันยังไงพวกคันเบ็ดพวกแบบนี้มันออกมาเป็นเอ่อ เอ่อเป็น fresh water อยู่แล้วนะครับพวกนี้ ครับเนี่ย ก็คือมาแก้ไขนะความรู้ใหม่ก็คือหมายถึงว่าคันที่ผมให้ให้ความรู้ไปก่อนในในที่ผมมั่นใจว่าเป็น Daiwa โจไม่ใช่นะครับไม่ใช่อันนี้เป็น DAIWA KIZASHI นะครับ โอเคเนาะนี่ ถ้ามันมีคำว่า Kizashi ตัวเดียวเนี่ยครับอ่า เดี๋ยวมองไม่เห็น เนี่ยครับ Daiwa DAIWA KIZASHI นะครับอันนี้เป็น Bessaku KIZASHI นะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าเป็น Bessaku KIZASHI จริงๆนี่แหละแล้วก็เนี่ยเป็นซอง DAIWA KIZASHI ครับซองมัน ครับ ส่วนอันนี้เป็นซองแบบไม่รู้ซองอะไรนะครับแต่ผมหา ซอง Kizashi ไม่เจอนะครับเจอแค่สองอันก็เลยแบบได้มาประมาณนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวราคาเนี่ย เดี๋ยวเปิดอินเทอร์เน็ตให้ดูเลยแล้วกันจะได้แบบหายข้องใจนะครับ เออเดี๋ยวนะเมื่อกี้เปิด หาก่อน อ้าวไม่หน้าขาวซะแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหทำไมมันแดงยังวะเนี่ย นี่นะครับเป็นรุ่น เดียวกับของผมเลยนะครับสีแดงอ้าวเฮ้ยมันมันสีแดงวะ กล้องมันเป็นอะไรเนี่ย นี่นะครับ ราคามันดูนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เยนนะครับ โหคุณลองแปลงค่าเงินครับ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบ นี่นะครับเห็นไหมครับยี่สิบเอ็ดชากุ Daiwa DAIWA KIZASHI นะครับ เอ่อยี่สิบเอ็ดชากุนะครับ อืมเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับเหมือนคงเป๊ะ ตัวนี้เลยนะครับนี่ไอ้ข้างบน ข้างบนมันจะมีพวกลายแบบนี้เหมือนกันนะครับของผมก็มีครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ DAIWA KIZASHI ตัวนี้ โหดสัตว์ เอาละมึงเอ้ย อ่าเดี๋ยวแปลงค่าเงินนะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย <laughs> ดูว่ามันจะได้สักกี่บาทเนี่ย โอ้ยแต่ของผมสวยเลยครับไม่มีริ้วรอยเลยเดี๋ยวผมหาเครื่องคิดเลขก่อนอยู่ตัวไหนไม่รู้เนี่ย เครื่องคิดเลข นี่ เฮ้ยมันต้องคูณเท่าไหร่วะเดี๋ยว ต้องเข้าเว็บดีวะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย ไอ้เย็ดเค กูรวยแล้วไอ้สัตว์ ไหนอะ เป็นไงเฮียราคาตั้งสามพัน สามพันสองร้อยหกสิบเก้าบาท อือหือเย็ดแม่ คันเบ็ดญี่ปุ่นมันราคาสูงขนาดนี้เลยเหรอวะ อ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับคือตอนนี้แบบ ผมต้องหาทางการันตีให้ได้ว่าไอ้คันเบ็ดที่ผมถืออยู่เนี่ยแม่งญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ คือถ้ามันเป็นแท้แบบ made in Japan จริงๆเนี่ย ผมอาจจะเก็บเข้ากรุเป็นของสะสมนะครับ เพราะว่าดูแล้วมัน เป็นสินค้าแรเหมือนกันนะตัวเนี้ย แล้วแม่งราคา ราคา สามพัน นี่ยังตึงอยู่นะถ้ามือสองเนี่ยถ้ามือหนึ่งมันจะราคาเท่าไหร่เนี่ย นะครับส่วนไอ้เบซากุเนี่ยแหมแน่นอนไอ้คันนี้ผมว่าราคาสูงเหมือนกัน นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อืม เดี๋ยวถ้าสามคันนี้ผมประเมินราคาได้เนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งครับผมขอบคุณมาก สวัสดีครับ